สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะพบกันตามเคยนะคะกับช่อง GoodLand and House ค่ะ วันนี้หมูมาอยู่หน้าบ้านคฤหาสน์หลังหนึ่งนะคะ ในหมู่บ้านชิชาค่ะ ซึ่งคฤหาสน์หลังนี้เนี่ยตั้งอยู่บนเนื้อที่1ไร่28 ตารางวานะคะ ก็เป็นพื้นที่ที่ใหญ่มาก แล้วก็เป็นคฤหาสน์4ชั้นนะคะ มีชั้นใต้ดิน มี 8 ห้องนอน 8 ห้องน้ำ แล้วก็ 2 ห้องนั่งเล่น 1 ห้องอเนกประสงค์ แล้วก็ 1 ครัวไทย แล้วก็ 1 pantry นะคะ ยังมีในส่วนพื้นที่สันทนาการอื่นๆอีก แล้วก็จอดรถได้ในร่ม 6 คันนะคะ บ้านน่าอยู่แค่ไหนเชิญท่านผู้ชมเข้ามาดูด้วยกันนะคะ ค่ะ ตอนนี้เราก็มาอยู่กันในตัวบ้านแล้วนะคะ ก็บ้านหลังนี้หันหน้าทางทิศใต้ ซึ่งจะมีลม เย็นตลอดทั้งวันเลย ไม่ต้องเปิดแอร์หรือพัดลมก็ได้ค่ะ ในส่วนชั้นหนึ่งเนี่ยก็ประกอบไปด้วยตัว พื้นที่รับแขกนะคะ เป็นโถงใหญ่ แล้วก็ห้องอเนกประสงค์2ห้อง ซึ่งเอามาเป็นห้องนั่งเล่นนะคะ ตอนนี้เนี่ยเนื่องจากว่า คุณเจ้าของเนี่ยมีลูกเล็ก ก็เลยทำเป็นพื้นที่เพลย์กราวด์ให้ลูกเขานะคะ ก็ห้องอเนกประสงค์ก็จะเป็นห้องสำหรับนอนเล่นของเด็ก ค่ะ แล้วก็ยังมีห้องนอน1ห้องนอนนะคะ มีห้องน้ำในตัวสำหรับผู้สูงอายุอะค่ะ แล้วก็ในส่วนชั้นนี้ก็ยังมี pantry ซึ่งเป็นขนาดใหญ่นะคะ เป็นห้องสำหรับเตรียมอาหาร หรืออุ่นอาหารเบาๆนะคะ ก็ในชั้นนี้ก็จะมีห้องครัวไทยแยกออกไปอีก นะคะสำหรับชั้นนี้ค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเราตามขึ้นไปดูชั้น2นะคะ ก็ บ้านเนี่ยออกแบบทรงโรมันนะคะ เพราะนั้นกระไดทางขึ้นหรือ ในตัวส่วนบ้านที่เชื่อมลิงก์กันเนี่ยมันก็จะถูกดีไซน์ออกมาให้สอดรับกัน บันไดนี้เนี่ยตัว พื้นหน้าบันไดเนี่ยเป็นไม้มะค่านะคะ อันนี้เราขึ้นชั้น2ค่ะ พื้นที่ชั้น2นะคะ ประกอบไปด้วยห้องนอน 3 ห้องนอน 3 ห้องน้ำนะคะ แล้วก็ในตัวส่วนในห้องเนี่ยก็มีพื้นที่ กว้างอยู่พอสมควรสำหรับให้ลูกได้นั่งเล่นหรือนอนเล่นได้ในมุมต่างๆค่ะ ค่ะ ตอนนี้เราอยู่ชั้น 3 นะคะ ชั้น 3 ประกอบด้วย 2 ห้องนอน 2 ห้องน้ำกับระเบียงกว้างมากๆนะคะ ทางด้านหน้าบ้าน ก็ ในตัวพื้นที่ห้องแต่ละห้องจะมีส่วนพื้นที่ที่ให้ลูกๆเนี่ยมาเล่นได้ ซึ่งในห้องเนี่ยเนื้อที่ก็จะกว้างมากเลยค่ะ ค่ะ ก็ชั้นที่ 4 คือชั้นใต้ดินนะคะ ชั้นใต้ดินเนี่ยประกอบไปด้วย 2 ห้องนอน 2 ห้องน้ำ 1 ห้องนั่งเล่น แล้วก็มีห้อง home theater ด้วยนะคะ ก็ตรงนี้เนี่ยก็เป็นพื้นที่ที่ใหญ่ มากเลย แต่ว่าเนื่องจากว่า ปัจจุบันนี้ทุกคนก็แยกย้ายออกไปมีครอบครัวก็ไม่ได้ใช้พื้นที่ในส่วนนี้ ก็เลยใช้เป็นที่เก็บของอยู่นะคะค่ะ ท่านผู้ชมคะคฤหาสน์หลังนี้นะคะ ตั้งอยู่บนเนื้อที่ 1 ไร่กับ 28 ตารางวาค่ะ ก็มี 8 ห้องนอน 8 ห้องน้ำนะคะ 2 ห้องนั่งเล่น 1 ห้องอเนกประสงค์ แล้วยังมีห้องอ่านหนังสือทำการบ้านของเด็กๆ คฤหาสน์หลังนี้นะคะ ขายเพียงราคา 68 ล้านบาทค่ะ ท่านใดที่สนใจสามารถติดต่อเข้ามาดูได้ แล้วก็ราคานี้ยังเจรจาต่อรองได้นิดหน่อยนะคะ สนใจติดต่อนัดหมายได้ที่ 0644161922 หรือที่ LINE @0644161922 หรือไปช่องทาง Facebook ก็ได้ค่ะ GoodLand and House ค่ะ วันนี้ลาไปก่อนขอบพระคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ